โพนหาดฟาร์มสวัสดีพี่น้องครับ เอาเดินทางออกจากกทมตีสี่ครับมาถึงบ้าน เที่ยงเกือบบ่ายโมงครับพัก ผ่อนกินข้าวเที่ยงพักผ่อนแล้วก็ มาวางแผนครับต้นไม้เฮามาจากกทมครับต้นมะยงชิดแล้วก็ส้มโอ แดงสยาม แล้วก็บอกไข่ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับปู่ย่าตายาย เดี๋ยวเราเอากระเบื้องไปลงไว้ก่อนครับหนักรถเดี๋ยวเบิ่นสองวางแผนกัน แล้วก็เวียกเฮากับสะเดาครับนี่มันทวาย ยอดแดงมันทวายครับเดี๋ยวเฮาหาเวลามาตอน เดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งครับว่าเฮาสิอ้อมหม่องใด พาเบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศที่เฮาเฮ็ดมาช่วง ที่เฮาลงไป อันนี้ก็เถียงหน้าน้อยเฮายังบ่ได้มีการปรับปรุงครับรอปัจจัย นี่ครับพี่น้องครับ พอแล้วก็แม่เราดูแลเรื่องการถมทีให้ที่ว่า เฮ็ดถนนลงมาจากสวนครับก็โอเคครับได้กว้างขึ้นครับ ขยายทางรอเวลามีตังเฮาก็มาลงพวก ดินลูกรังหรือว่าดินคุก ดินดำครับ อนาคต ว่ากันไป มะม่วงเฮากำลังแทงยอดครับบรรยากาศเวลาเกือบหาโมงครับตอนนี้ หนองน้ำก็แห้งครับพี่น้องครับเพราะว่าโซลาร์เซลล์เฮาก็ ให้เพิ่นดูแลให้เพิ่นบ่ได้ปล่อย น้ำลง นี่พอกลับมาแล้วพอไปเที่ยวกทม ก็ให้เรามาปล่อยตามปกติ มื้อเริ่มงานครับพี่น้องครับก็สิ ลงต้นไม้แล้วก็มุงกระเบื้องอยู่หนองไม้ นี่ครับบรรยากาศ ไอ้ล้อมกระเบื้อง โอ้ครับมะเขือพี่น้อง ปลูกไว้ก็พอได้กินได้อยากครับพี่น้องครับเกษตรบ้านเฮา คิดฮอดบ้านคิดฮอดสวนครับหลังจากเฮาเกิดภัยพิบัติแผ่นดินไหว กะ พี่น้องเฮากะต้องหาทางอวยครับหาทาง กลับบ้านเกิดหาทางที่จะ มาสร้าง หลุมหลบภัยครับพี่น้องครับนี่ก็คือ ไผ่บงหวานที่เฮาซื้อจาก การเพาะเมล็ดต้นน้อยๆครับพี่น้องครับต้นซ้ำ กิ่งนี่แหละครับนี่ สมัยจิ้มฟันนี่ครับปลูกมาสองปีครับพี่น้องบ่ดูแลตามมีตามเกิด ก็มีตารดน้ำให้พ่อกับแม่รดน้ำให้ครับเดี๋ยวสิมาขยายครับไผ่ สิขยายไผ่ออกไปตามริมขอบบอ นี่เขาก็ได้ห้องน้ำมาปีนี้ สิ่งที่เพิ่มเข้ามาครับของปี ช่วงเดือนมีนาไอเดือนกุมภาครับ มกราได้ ห้องน้ำ นี่ครับ คู่ที่ผมว่าสิเฮ็ดไว้ปีนั้นโอ้แดดซองครับพี่น้องครับเรียบร้อยครับ เฮ็ดคู่ไว้ปลูกต้นไม้ไว้เฮ็ด อนาคตพวก กระท่อมน้อยๆหลังหนึ่ง ครับมีหม่องพ่อกับลูกสาวยืนอยู่ครับ เดี๋ยวเราสิไปล้อมกระเบื้องไว้ครับมื้ออื่นตอนนี้เรากระเบื้องไปลงก่อน นี่ก็บรรยากาศไถหน้าหุดไว้ถ้าว่านเขา ช่วงเฮ็ดหน้า หน้าปีครับหน้าปังเฮาบ่ได้เฮ็ด นี่กับบักม่วงเบาครับพี่น้องครับ บักม่วงเบาก็เป็นบักม่วงที่เฮานาอนุรักษ์ไว้ครับเพราะว่ามันดก แล้วก็ทนทานต่อโลกครับปลูกไว้ ซื้อมาต้นละร้อยยี่สิบบาทครับไปกินสองปีติดต่อกันครับ ไปมากินสมโอ้สุดยอดครับนี่กินบ่เบิดครับต้นน้อยๆต้นเดียวนี่ ต้นข่าพี่น้องครับไปพี่น้องไป เดี๋ยวขอเอารถไปลงกระเบื้องครับค่ำแล้ว ครับบรรยากาศช่วงนี้เขาก็ เป็นทางออกสวนครับอาจจะพอต้นหมากโตขึ้นก็ดูแคบลงหน่อยนึง นะครับ ต้นหมากเข้าปลูกเดือนมีนา ต้นหมากเข้าปลูกมกราครับพร้อมกับที่เข้าขุดบ่อ โคกหนองนาหนองนี่ มกราหก หกหก นี่ก็เข้าปีสองปี สองปีสามเดือนครับถือว่าเริ่มเห็นรูปร่างของต้นหมากครับ ถือว่าปลูกไว้ให้นกให้หนู มาอยู่อาศัยครับ เอ๊ะต้นนี้เป็นยังครับพี่น้อง กาบแดงๆครับนี่ โอ้มันกาบ ปึ๊บ บ่แน่ใจว่าหมากเตี้ยหรือหมากสูงครับพี่น้องครับ น่าจะหมากสูง นี่นะหมากเตี้ยเนี่ยพี่น้องครับอย่างที่บอกครับ หมากเตี้ยตามทีที อึ๊บรอลุ่นครับพี่น้องครับ อุ้ยใหญ่แห้งพี่น้องคุณ ทำขาแล้วครับ อีกหน่อยกับมี นกมาเฮ็ดห้างแล้วครับ อุ้ยกล้วยกำลังออกหวีพี่น้องไปลงกระเบื้องครับเดี๋ยวเบื้องเศร้า ถ่ายบรรยากาศให้เบื้องอีกรอบนึง มา ฟังกระเบื้องครับล้อมบ่อปลาครับ ทางขนกระเบื้องมาแผ่นละห้าบาทครับพี่น้องครับนี่ก็คือ โครงการหนึ่งที่เราจะเฮ็ดหาลูกสาวกำลังขุดให้ครับ เพราะว่าบ่อปลาเฮาขุดใหม่นี่มันจะเป็น ป้องกันบ่ให้ปลา มันบืนออกครับมันสิบืนออกไปทางไฮ่นาเพิ่นแล้วก็ป้องกันบ่ให้ งัวควายเขาลงมาตกหนองครับ นี่ครับกำลัง ไปตามพุ่มไปตามทำเลครับอัดตรงแน่บ่ตรงแน่ เดี๋ยวแล้วแล้วเฮาสิมา อัปเดตพี่น้องเฮาเบิ่งครับท่าน ไปครับลุยครับผม พี่น้องครับ เลี้ยงปลาในนาข้าวปีแรกเฮาได้ผ้าเขียว แพรเขียว เป็นม้วนม้วนละหกร้อยบาทครับ ใส่ไป สองม้วน เกือบพันพันสอง ก็ใส่มาจากผลครับใส่ได้สองปีนี่เริ่มเปื่อยครับพี่น้องครับมันบ่ถาวร ก็เลยหาวิธีใหม่ ปีนี้เฮาก็ได้กระเบื้องมา อีกหนึ่งร้อยแผ่น ปีกายเฮาก็ได้มาอีกสองร้อยแผ่นก็ทยอยเอามาครับพี่น้องครับแผ่นละสามบาท สามบาทได้มาสองร้อยแผ่นปีนี้ราคามันขึ้นครับไปได้กระเบื้องมาอีกแผ่นละห้าบาทนี่ครับ คุณภาพบ่ดีซ้ำไอตัวสามบาท ก็แล้วแต่จังหวะครับ ก็เอามาเฮ็ดหมู่บ้านกับลูกสาวครับนี่ โอ้ยฟ้าฮ้องพี่น้อง บรรยากาศท้องฟ้าเฮายามมื้อเช้าครับ ฝนตกเพิ่ง ฝนตกเพิ่งหยุดครับพี่น้องครับนี่ครับเมื่อวานมาเฮ็ดนี่ ออกมานี่ ออกมารอบบ่อ ก็ถือว่า ตามเจตนารมณ์ที่เฮาตั้งใจมาเฮ็ดไว้ เพื่อกันหยังครับกันคนเหมือนกันไว้ครับกัน สัตว์เลี้ยง กันงัวกันควายเพิ่น มาลวง พอหน้าน้ำในน้ำมันสิหลายครับย่านงัวมาตกบ่อตกหนอง มันขึ้นบ่ได้ จังซี่มีคู่ปั้นคู่ไว้จังซี่ก็บ่ให้มันมา ตกไฮ่ตกหนองได้ นี่ครับบรรยากาศเฮาก็มา หวังว่ามันสิอยู่ นี่ก็เฮ็ดเป็นทางย่างให้ผู้เฒ่าเพิ่นย่าง เที่ยวไปเที่ยวมา นี่เป็นถนนครับพี่น้องครับ ถนนไปไฮ่ไปนาของเพิ่น นี่ครับเฮาก็ได้คู่สมบูรณ์แบบ ไฮ่เทิงเฮาก็เป็นหม่อง หว่านข้าวหนองน้อยๆครับตรงเซ็นเตอร์ตรงกลางก็หาปลากินปีใหม่ก็ได้หลายอยู่ พอกิน อนาคตปีหน้าถ้าอยากกินปลาใหญ่ปลาหยังเฮาก็จังเอาหม้อมากางอยู่นี่ครับนี่ บ่ต้องสูบหนองก็ได้ เอาหม้องเอาแหลงนี่ครับพ่อ กา กามักมาเล่นเว้ยครับพี่น้องครับ งานสุดท้ายท้ายสุดหกโมงครับนี่ สี่ทุ่มแล้วครับมืดแล้วครับ พาลูกสาวเฮ็ดกระเบื้องแล้วแล้วก็ต่อด้วย ยกแพร่เก่าครับขึ้นมาพ่อไม้ไว้ซื้อครับ ถ้าว่ากันปลาออกได้บ่ ก็บ่ได้แล้วครับถ้าเอาไม้ไว้เสียดายแพร่ ครับของในมันดีกับพ่อมัดไว้ครับนี่กับเบื้องต่อไป เอาเคเบิลไทยมัดครับพี่น้องครับอยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคน ปู่ย่าตายายฝากดูแลสวนนะครับ โพนหาดฟาร์มสวัสดีครับผม